ก่อนหน้านี้ ป่วยค่ะ เป็นอ่ะโรคโรคตับ ปอดหัวใจ แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ไม่ได้ แล้วก็ คือตอนเด็กๆเนี่ยพิมไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ พิมอยู่ต่างจังหวัดกับตายาย นานๆทีจะได้เจอเขาเพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่นี่ พิมต้องการ โตมาเพื่อจะมาทำงานอยู่ใกล้พ่อกับแม่แล้วพิมต้อง ดูแลเขาเพราะในตอนเด็กๆเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราไม่ได้อยู่ดูแลกันเลย พิมต้องทำทุกวันเพื่อ เป็นคนที่สามารถดูแลท่านได้แล้วก็ดูแลตัวเองครอบครัวได้ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตสุดท้าย ฮัลโหลพ่อ ป่วยค่ะ เป็นอ่ะโรคโรคตับ ปอดหัวใจ แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ตอนนอนอยู่โรงพยาบาลคือไม่มีใครคุยด้วยก็ต้องคุยกับตัวเอง ว่า กูต้องไม่ตาย ตอนนั้นกลัวค่ะ ทุกคนกลัวตาย แต่ที่สิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจ และสิ่งที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็คิดเสมอว่า คนที่มาเฝ้าเราดูแลเราอ่ะเขายังไม่ท้อเลย เราทำไมต้องท้อคนอื่นเป็นหนักกว่าเราตั้งเยอะ คนอื่นไม่มีเวลามานอนคิดแบบนี้หรอก เราต้องรอดต่อไปให้ได้ เพื่อทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้ รู้สึกว่าชีวิตมันสั้นลง รู้สึกว่า เราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราต้องเจอกับอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด และต้องเป็นสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขที่สุด ต้องยิ้มให้กับมันทุกวัน ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ พิมต้องยิ้มแล้วก็พาคนรอบข้างยิ้มไปด้วยกันค่ะ แค่กอดกับหอมแก้มอะค่ะ พอก็ยิ้มแล้วอะ
ครับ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  ได้ได้ได้